สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ Thai Udon in Norway plukker rhododendron.
ไหน Vi skal ikke plukke เราไม่ได้ไปเก็บดอกกุหลาบพันปีนะคะ วันนี้เราจะไปชมกุหลาบพันปีค่ะ อันนี้เป็นสวน Rex Garden ซัน
Ja, jeg trodde vi skulle plukke det, jeg.
ไหน Rex Garden i Førde
I Førde, i Sveio, i Norge, på jorda,
Og i Europa.
i Europa, på jorda,
Europa. Ja อันนี้คือ Rex Garden นะคะ
i solsystemet, i Melkeveien, i universet.
อ่ะja det var Vi trener litt.
Ja.
Ja. <laughs> ออกกำลังกายนะคะ <laughs> เฮ้ย อ๋อ โอ้วอลเลย์บอลไม่มีวอลเลย์บอลมาวันนี้ Ja. มีร้านขายน้ำขายไอติมด้วยนะคะ ตรงนี้ โอ้โห มีห้องน้ำบริการด้วย น้ำลงเยอะมากเห็นไหม มีหอยให้เก็บด้วยนะ วันที่เรามารอบที่แล้ว น้ำเยอะน้ำเต็มตลิ่งเลย วันนี้น้ำลง น้ำลงเยอะมาก มีคนสวนสาธารณะแห่งนี้ก็จะเป็นมีเจ้าของคนเขารวยนะคะ ก็จะทำไว้ให้คนมาเดินดู แล้วก็จะไปดูสวนกุหลาบพันปีนะคะ สวน Rex Garden สวัสดีค่ะ มีที่ย่างด้วย มีที่ให้ย่างด้วยนะหน้า summer เตาย่างนะ เตาย่างออกแบบแบบนี้เราก็น่าทำได้ที่บ้านเรานะ มาเจอเพื่อนนะคะ แล้วก็เราก็เดินไปชมสวนกุหลาบพันปี Rex Garden
ที่มาจอดรถตรงนี้มันเดินใกล้กว่าไหม
เออใช่เนาะแล้วมันดีด้วย มีที่ออกกำลังกายเลยสามอัน สนุกเลยใหม่ ๆ เลย Rex Garden 200 meter
Ja, må vi gå.
No we go นี่อุ้งล้มอ่ะ
Opp i skolen mamma da.
อันนี้เป็นบ้านชายฝั่งนะคะ เป็นบ้านเรือ ก็จะมีการเก็บเรือไว้ในนี้ช่วงหน้าหนาว เป็นท่าเรือของแต่ละคน ท่าเรือส่วนบุคคลนะคะ
Det er så fint her.
เราเดินผ่านท่าเรือไป อันนี้บ้านเรือ บ้านเรือหลังหนึ่งก็ประมาณ2 ล้านไหม2 ล้านได้นะเนี่ย2 ล้าน 2 ล้านก็เกือบ10 ล้านบ้านเราเนาะ <laughs> บ้านราคา2 ล้าน
และ
3 ล้าน
ถ้าติดกับทะเลถ้าที่แพงๆอีกนะ
เออยิ่งที่แพงด้วยนะที่ตรงนี้น่าจะมันเกือบ ล้านนะ ชายทะเลที่ว่าที่ติดที่พวกนู้นนะ เขาขาย3.7 ล้านพี่
3.7 ล้านเออ
3.7 ล้านแค่บ้านชายทะเล
แค่บ้านเออฮะ
แต่ว่าเป็น3 ชั้นนะเป็นแบบอยู่ได้
เขาทำมาใหม่เลยเนี่ยเพิ่ม
เขาปลูกตอนที่ อุ้ยสวยนะเนี่ย
เออ
นั่งตากแดด อากาศดีๆนั่ง กินอาหาร ไม้แกะสลัก มันก็จะเปลี่ยนผลัดเปลี่ยนกันขึ้นให้เราได้ชมนะ กุหลาบพันปี มีฤาษี หรือเปล่า นี่ต้นไม้แกะสลักต้นไม้ทั้งต้นนะคะ นี่พันเป็นดอกสีขาว พันสีขาว
ลม
Ja, veldig fin. Plukka. <laughs> ลูกชายก็ไม่จะเก็บดอกไม้
กันผูกไก่
Plukka alt.
อาเนาะ
<laughs> Kan du plukka? Jeg får ikke lov å plukke. Det er får ikke lov det. Ja, få se, da kan du plukke.
Yay.
Det er noe snegler inni. <laughs> พันนี้สวยมาก ที่บ้านก็มีเป็นสีส้ม Vad står i min lampa? <laughs> เย้
ตัวที่สามเป็นมีดนี้
Nu. <laughs> Og midten da. Smil! Det tog ikke smila. Er det sur?
ต้น
Hva det? Er det kaldt?
เดี๋ยววันหลังทำทางเดินลงมาทางนี้ดีกว่าละ
ใช่ไหม
แต่มันเป็นเนินอย่างเงี้ย
อะไร มีดอกไม้อันบางต้นก็ร่วงแล้วเนาะ ไปแล้วลูกชายวิ่งขึ้นไปสนามเด็กเล่นแล้วมีที่เล่นให้เด็กๆเล่น ใจกลางสวนนะคะ นี่เกาะตรงนู้นบ้านขาวๆนะ อันนี้ของพี่อุ๋มใช่ไหม ของพี่อุ๋มแล้วนะ
ไม่รู้
ใช่เกาะนั้น นี่เห็นไหมเกาะนี้เดี๋ยวเราจะไปลุยเกาะนี้หน้า summer เกาะที่มีบ้านหลังขาวๆอยู่ตรงนั้น มีรูปผู้หญิงนะคะ รูปผู้หญิงเขาแกะเป็นรูปผู้หญิงใส่ชุดกระโปรงลำเต้นรำอยู่ สวยมากตกใส่น้ำหยดใส่เต็มเลยเห็นไหม
Det er bier på.
โอ้ยเบีย
Bier.
เบีย
Se.
ยายา
Bier eller humle?
แกะสลักจากต้นไม้ต้นเดียว
Det er et stort tre.
Ja, det er et stort tre, et tre, og så แกะได้4คน ต้นไม้ต้นเดียว นี่คือผลงานแกะสลัก บรรยากาศในป่าสน ในป่าสนสวยมาก อันนี้ Rex Garden ตั้งอยู่ที่ Førde ใกล้ๆของ Førde Strand นะคะ มีที่จอดรถ มีอ่างเล่นน้ำ แล้วก็มีสวนเดินออกกำลังกาย ทำเป็นทางเดินให้เดินออกกำลังกายได้รอบหมู่บ้านเลย ตรงนี้มีจุดชมวิวหลายจุด อันนี้สัญลักษณ์คืออะไร สมอ สมอรูปหัวใจแล้วก็ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ไม้กัน
ไม้กางเขนนะ นี่มีสมอรูปหัวใจแล้วก็ไม้กางเขนนะคะ นี่จุดชมวิวตรงนี้ สวยมาก ดูรังนก ดูรังนก รังนกอย่างใหญ่ เห็นเรือบนทะเล ในทะเล เรือลอยในทะเล ยา มีอาหารมาด้วย เดินเล่น ไหวไหมล่ะ เติมพลังเลย กล้วย
ใบก็สวยด้วย
พันธุ์นี้ดอกแบบกลมๆเนาะ จะเป็นดอกกลมๆหน่อย กุหลาบพันปี ชนิดไหนไม่รู้ รู้แต่ว่าสวย เป็นสวนป่าธรรมชาติ มีดอก กุหลาบพันปี เป็นพันๆ หลายพันชนิด ที่เข้ามาปลูกไว้ตรงนี้ มันจะผลัดเปลี่ยนกันออกดอก สวยมาก หอมด้วย หอมหอม หอมหอมดอกกุหลาบ ลูกตาเดินช่ำปะกูลูก เดิน ต้นนี้หอมมาก เราเดินผ่านนี่หอมหอม ลูกตาเช็ค
ดูชื่อพันธุ์แล้วซื้อเอาไปซื้อที่ไว้ที่บ้าน
เอาไป หอม พัน โอ้ย นี่พันธุ์นี้หอมมาก ต้นนี้นะ
Hva er det?
โอ้ยดอกไม้
Er det druer?
มันเหมือนดอกคูณบ้านเราเลยเนาะ
เหมือนดอกคูณมาก
นี่สวยมากเลย
Er det druer? Det ser ut som druer.
ในสวนที่บ้านอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
เออ
Det ser ut som druer.
ต้นเนี้ยดอกเต็ม
ดูอันนี้ ดูนี่ดอกสวยมาก ที่บ้านก็มีนะดอกสีนี้ โอ้ยสวย อันนี้ดอกกำลังขึ้นเลย Kan du lese?
Plante 2015 Glendoick Gardens.
Ja. นี่กุหลาบพันปี
Erik Erikaea Rhododendron den.
Är det man eller dama den Jonas, tror du? Den man eller dama? Jag tror det är man. Är dama? นี่หุ่นช้างนะ
โอ้ มันทำไมงามใช่ปะ
นี่บอนสีป่ะ นี่ต้นบอนสีป่ะ ดึงไปสักต้นดิพี่
อันนี้ไปดึงบ้านไอ้ลุง
ใช่ไหม
บ้านลุงเต็มเลย
โอ้ยนี่โอ้ยต้นงามมาก
แต่อันนี้ต้นงาม
นี่ต้นบอนสีหรือเปล่า ต้นบอนสีบอนไซ นี่ อันนี้พันธุ์สีม่วง
Mamma, skal vi hjem snart?
สีชมพู เดี๋ยว สีขาวอุ้ยสวย อันนี้สวยมาก
แต่ว่าต้นนี้นะ
ฮะ เนี่ย ดอกมันตุ่มๆ ใหญ่ๆ สวยมาก
Er min? Mamma,
ฮะ
og min?
ดิน สวยมาก เข้าซอยนี้ เข้าซอยนี้ แล้วเข้าไปซอยนี้ดอกใหญ่มาก ดอกสีแดง ดอกเท่าหน้าคนเลยนะเนี่ย เนี่ย ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มาก ดอกเท่าหน้าคนเลย
Mamma.
อย่าเข้าไม้ทำทางเดิน หน้าเดินมาก ท่อนไม้ เอาท่อนไม้ทำทางเดิน อันนี้ดอก อุ้ยดอก อันนี้ดอกสวยมาก เข้ม
Midnight
Midnight Beauty
Beauty
Midnight Beauty นะพันธุ์นี้สวยมาก ดูสีน้ำ
แดง
สีแดงเลือด
เลือดเลือด เลือดหมูเลือดนก
สีแดงเลือดหมู สีแดงเลือดนก สวยมาก มี4ดอกเอง 4-5 ดอกเองต้นนี้ Welcome in Rex Garden.